ขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่าน การที่เราได้มาสวดมนต์เดินจงกรมนั่งสมาธิใดๆก็แล้วแต่นะจุดมุ่งหมายแนวเป้าหมายก็เพื่อที่เราจะได้ ปรับลด ทิฏฐิมานะ ทิฏฐิเนี่ยคือความเห็นในที่นี้อาตมาหมายถึงความเห็นที่ดื้อดึง <laughs> ส่วนมานะคือความถือตัว ถือตัวอะไรก็ถือตัวว่าตัวนั้นเลิศกว่าเขา ถือตัวอะไรถือตัวว่าตัวนั้นเสมอเขาถือตัวอะไรถือตัวว่าตัวนั้นเลวกว่าเขาทิฏฐิมานะในที่นี้หมายถึงว่าถือตัวแล้วก็ดื้อดึง นะไม่รู้ว่าสิ่งที่ทำลงไปมันผิดอย่างไรนะเราปฏิบัติธรรมแล้วถ้ายังมองว่าตนเองนั้นเลิศกว่าเขา เสมอเขาเลวกว่าเขาเป็นแบบนั้นเมื่อไหร่ผิดทางหลงทางแล้วไม่มีโอกาสที่จะได้เห็นธรรมใดๆ ที่เป็นสิ่งที่สอนตนคุณธรรมใดๆจะผุดขึ้นมาจะผุดขึ้นมามันจะเติบโตงอกงามขึ้นมามันถูกสกัดกั้นได้ตัวทิฏฐิมานะนี้ดังนั้นแล้วถ้าเกิดความเจริญจะเกิดขึ้น เราต้องลดสิ่งเหล่านี้ลงให้ได้ นะเราภาวนาไปเนี่ยให้จิตมันมีกำลังแล้วก็ให้มันเห็นตัวเห็นตนว่าตัวเรานั้นเป็นอย่างไรแล้วลดปรับลดมัน นะ โดยเฉพาะตัวโลภตัวโกรธตัวหลงปรับลดมันปรับลดมันถ้าเกิดเราปรับลดมันเรื่อยๆเนี่ยใจมันจะค่อยๆเจริญงอกงามขึ้นมาได้มิฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวทิฏฐิมานะเนี่ยมันจะเป็นตัวหยุดยั้งการเจริญเติบโตการพัฒนาของใจ เห็นไหมญาติโยมดังนั้นแล้ววันนี้ฟังเสร็จแล้วปุ๊บ เริ่มมองตัวเราแล้วหลังจากปฏิบัติเสร็จนะว่าแม่ปฏิบัติเสร็จแล้วแม่ใจเรามันเป็นยังไงแม่เราเป็นอย่างไร เรามองว่าตัวเรานั้นเลิศกว่าเขาไหม เรามองว่าตัวเรานั้นไปเสมอเขาไหมเรามองว่าตัวเรานั้นเลวกว่าเขาไหมถ้ามีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นค่อยๆลดค่อยๆลดนั่นแหละถูกทางแล้วญาติโยมแล้วธรรมะต่างๆมันก็จะค่อยๆผุดขึ้นมาแล้วก็เห็นขึ้นมาแล้วก็เอามาใช้ให้ชีวิตนั้นประสบ แต่ความสุขนั่นเองดังนั้นสมาธิเมื่อปฏิบัติได้ถูกทางแล้วเราก็ล้วนแล้วแต่เกิดประโยชน์สมาธิทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร